สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอั้มท่าตะโกวันนี้ผมได้ทีเด็ดนะครับ เป็นมีดที่พิเศษมากนะครับ แล้วก็จำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับ มีดรุ่นนี้ชื่อรุ่น พุทธานุภาพนะครับ กล่องที่ใช้นะครับจะเป็นกล่องไม้สักนะครับนี่ นะครับ เป็นของแบบพรีเมียมอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีใบแบบนี้มานะครับ ใบแบบนี้มาคือรายละเอียดการจัดสร้างนะครับ ก็จะมีพิธีปลุกเสกนะครับสร้างตอนปี หกสาม หลวงพ่ออายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ แล้วก็มีพิธีปลุกเสกทั้งหมด สี่ วาระด้วยกันนะครับ วาระที่หนึ่ง วาระที่สอง วาระที่สี่เนี่ยนะครับ จะเป็นวาระที่หลวงพ่อพัดปลุกเสกเดี่ยวนะครับ แต่เป็นวาระที่สามนะครับที่จะมีนะครับเกจิทั้งหมด สิบสอง เกจิด้วยกันนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อพัดเป็นประธานด้วยนะครับอ่าแล้วก็นะครับจำนวนการจัดสร้างก็จะมีใบสามนิ้ว นะครับ ใบสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ใบห้านิ้วนะครับ ใบสามนิ้วจำนวนการจัดสร้าง สี่สิบสอง เล่ม ในสี่นิ้วจำนวนการจัดสร้างเก้าเล่มนะครับ แล้วก็ใบห้านิ้วจำนวนการจัดสร้างสามเล่ม รวมกันเป็นทั้งหมดนะครับ นี่เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ นี่ห้าสิบสี่เล่มนะครับ ก็โค้ดก็จะตอบสามสามในห้าสิบสี่เล่มนะฮะอ่ะมาดูที่ตัวมีดเลยนะครับ มีดก็จะเป็นโอ้โหนะครับ ของที่วัสดุที่สุดยอดมากนะครับ เป็นด้ามงานะครับ ด้ามงาแกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถือกระบองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตรงดวงตานะครับ จะเป็นทองคำแท้นะครับ ดวงตาเนี่ย นะครับ แล้วก็นะครับฝังนะครับ ฝังตะกรุดเป็นเงินทองนาคนะครับ เป็นสามกษัตริย์อ่าเป็นแท้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เหล็กเนี่ยนะครับ จะเป็นบล็อกเหรียญนะครับ บล็อกเหรียญเก่านะครับนี่ นะครับตอกลาย เก้าสิบเก้า นะครับ ที่เขาเห็นเป็นลายแบบนี้นะครับ คือเป็นเหล็กที่นะครับหล่อนะครับ และทำแบบโบราณ นะครับนี่แหม นะครับ เป็นแหมเงินนะครับ เป็นแหมเงินที่หนามากนะครับนี่หนาแบบหนาเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับ หนาเป็นการถักหนามากเลยนะแล้วก็ไม้นะครับ ไม้ที่ใช้นะครับ จะเป็นไม้พญางิ้วดำนะครับ เป็นไม้พญางิ้วดำเล่มนี้นะครับ เลขโค้ดสามสามนะครับ สร้างไม่ถึงร้อยเล่มครับนะครับ รวมทุกขนาดแล้วนะครับ สร้างไม่ถึงร้อยเล่มนะครับ เป็นอีกหนึ่งของแรนะครับ เป็นวาระพิเศษที่หายากมากนะครับ หนักมากเลยนะครับ เงินเขาหนามากนะครับ นี่พี่ดูครับนี่ นะครับ เงินหนามากนะครับ เขาไม่ใช่เงินบางๆนะครับ อันนี้เป็นเงินแท้นะครับ แล้วเป็นเงินหนาเลยนะครับ นี่ก็ได้จากลูกศิษย์ใกล้ชิดมานะครับ วันนี้เลยเช่าคืนนี้เลยนะครับ ไปเช่าที่หนองบัวเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่แบ่งปันให้นะครับสำหรับมีดดีๆแบบนี้นะครับ ผมก็เอามาเผยแผ่แบ่งปันต่อนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับ สวัสดีครับ